ขับใช้ค่ะแฟนขับมาให้กำลังใจแตรไม่ปด้เชื่อเลยค่ะเมื่อกี้อ๋อใช่ค่ะอยู่ตรงโน้นเาอะไรมาให้ยังไม่มีเขาไม่ได้ดอกไม้ในมเลยมาให้หรอเไม่ดอกอุ้ยต้องทำแไม่รู้หรือเปล่านะไ็อบล็อบลอบอะไรเป็นไรลอบลบออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่อมเสไม่ีอนเขายังไม่ได้ให้ใช่ไหมยังยังแตเจอแล้วไม่เจอแล้วค่ะแต่เจอตอนที้ดอกไม้ยังไม่มาเจ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้ <teaching. S 1> <Station. S 2> แต่เราไม่หมดเลยเอออาจจะเนล้วค <c ues in heaven> ือมาให้แฟนคนดีๆเป็นไงคะมีกำลังใจขึ้นไหมคะแบบดึงแสดงมีกำลังใจมากๆค่ะวันนี้ไม่ได้มาแค่เออคุณคุณแฟนสุดพิลักแต่ว่าเฮ้ยเซลมาทั้งทีมงานกองคุณพี่เจ้าขาค่เออจะมาถ่ายไม่นเซก็มากันหมดเออทีมเพื่อนจากทางช่องเจ็ดก็มา แล้วก็ผู้บริหารน้ชั้นคือมาทุกอย่างเลยแบบโอ้โหคือรวมการเฉพาะกิจอะวันนี้จริงเป็นเป็นวันที่รวมตัวกันอย่างมาได้นัดหมายมาทำพิธีเหมือนกัแฟนมีตไปนในตัวหรือเปล่าคะก็จริงๆวันพุ่งวันวันทีน่หนึ่งจะมีแฟนมีตอีกทีนึงค่ะที่แบบกับแฟนคลับด้วยนะคะอือใช่ค่ะเป็นงานเขเป็นจัดจ <ใน S 2> ัดเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมีมีดูภาพเพลิงพร้อมกันแล้วก็มีลัคกี้ดอลให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ กำไรของอนอุ่งใช่สั่งทำให้ทุกคนเลยดูเรื่องอะไรคะวันนี้ดูเรื่องออแฟนฉันค่ะ <laughs> นอนอุ่งเ,เป็นงานป,ประจำปีเป็นงานประจำปีที่เราตั้งใจจัดอยู่แล้วหรือว่าเป็นเฉพาะกิจเฉพาะกิจค่ะเดี๋ยวจะมีจริงจังอีกทีนึงเป็นการดูในโรงภาพยนตร์ด้วยค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีกี่คนก็คืออบอุ่นธรรมดาธรรมดาเล็กๆพอแล้วอลิกเขามีแบบเป็นเกินกับเราไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเหมารงสักรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ยังยังไม่ได้ได้ยินคำนี้นะคะอยากได้ยินไหมเออก็ได้ยินไ้่นะทางโน้นได้ยินไ้่นะไม่คาหวังไมค่คาดัแค่แค่เขามาดูแล้วก็บอกต่อก็โอเคแล้วแต่งานนี้ก็เป็นางานหนึ่งที่โบได้งานจากการสัมภาษณ์จริงเหรอก็เมื่อกี้พูดฉัชไม่ออกเลยไหอ๋อใช่ใช่<ๆ>ใช่ใช่คือเขาบอกว่าเห็นว่าเราพูดไปเรื่อยออแล้วบอกว่าไม่ได้คิดว่าอันงนงมันพูดไปเรื่อยหรอวะ อ๋อแต่ก็เออก็อันงจริงๆก็มีการพูดไปเรื่อยบ้างแบบโตทำอะไรอยู่จ้าอะไรเงี้ยเป็นแบบกินน้ำลงน้ำลายอะไรเงี้ยแล้วที่การสัมภาษณ์อีกครั้งต่อไปคุณจะต้องแบบว่าหาอะไรใหม่ๆแบบแบบว่ารู้บางหรือเปล่าอานจริงๆทุกวันนี้ไม่เคยหาเลยพวกเธอหาอะไรให้ตุู๊ก็ไม่รู้แต่พวกโอ้โหไม่งานใหญ่ๆหญ่หลายครั้งแล้วเคยคิดน่จะตอบแทนอะไรพวกี้บ้างพวกพี่อยากได้อะไรอ่ะ อ,อ,อยากเป็นโบเป็นระดัดถึงกว่าได้ไหมล่ะมันจะเดินเหมือนเดิมไหมล่ะ <laughs> <laughs> ถ้าพี่เอาล้างหนูไปหนูจะเดินยังไงอะทำไมอะ่ะก็มีรู้อาจจะพาไปเดินที่ไกลๆหรือเปล่าเดี๋ยวล้างมันโยมใช่เดี๋ยวแบบส้มสิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้เปล่าประเสริฐไพไวิทย์ครั้ <laughs> <laughs> งเวลาเราได้างานจากการสมัมภาษณ์ <laughs> จริงๆดีใจค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากพวกพี่<ะ>ถ้าพวกพี่ไม่คอยสนับสนุนแล้วก็ไม่คอยหัวเราะกับหนูหนูก็มนะไม่มีงานยังทุกวันนี้เป็นไงบ้างค่อน้างหนักใจลยเนาัเพ้าเวลาสัมภาษณ์มันจะเป็นมือเออหนูว่าไม่หนักใจแต่ว่าหนูว่าเป็นห่วงพวกพี่<ะ>ที่ต้องคอยมารับมือกับหนูทุกวนัน<ะ>แล้วก็ต้องมารอว่าจะห้ามดีไหม แต่สุดท้ายไม่มีใครห้ามเลยก็ไปได้วยกันพากันไปเออเฮ้ยจริงพี่ยักมีห้ามมั้งนะแต่เราไปเรื่อยอย่างเงี้ยอ,อืมไม่ค่อยค่ะพากันไปออพากันไปตลอดเวลาพาไปเรื่อยเรื่อยเรไม่มีใครหยุดซึ่งในชีวิตประจำวันเธอก็เป็นแบบนี้หรือเปล่าจริงจริงพอเป็นคนเรียบร้อยไม่น่าพูดเองที่ไม่เชื่อเหรอคะ <c oughs> ไม่มีใครเชื่อค่ะโอ๊ย <c oughs> สะเงินใจประเพณีมิระดาเธอกลัวมันจะผ่าน นางเอกของเธอไหมเวลาเธอโกงเราไม่ไใจอี้มันทันเหรอคะหรือว่ามันไม่ทันแล้วมันมาไกลเกินกว่าจะรังเอาไว้แล้วค่ะพี่โหหลังๆมันจะกลายเป็นคาแรคเตอร์ตลกไปเลยแม้เราจะติดสวยไม่ได้แล้วนะโบจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตลกหลอกล่ะเราเป็นคนแบบเห็นไหมพอเราซีเรียสทุกคนจริงจังมากก็จะฟังไงตั้งใจฟังตั้งใจฟังเราก็อยากจะซีเรียสแต่ชีวิตมันเครียดเกินไปก็เลยเป็นตลกดีกว่า ดูว่าถ่ายสวยมันไม่เหนื่อยพอต้องถ่ายนานเริงจิงเราไม่ได้อยากตลกหนูไม่ได้อยากเป็นคนตลกแต่แต่ตลกมันติดแล้วหรอใช่ตลกมันดูมันมันมาใกล้เราเองนะมันเออมันเออเนาะหนูหนูอยากหนูอยากเป็นนางเอกสวยๆแต่มันก็ได้แค่ยากนะเนาะใช่มันมันมาคู่กันแล้วอ่ะเราก็เลยต้องต้องทำออกมาให้ดีที่สุดอ่ะเออมันเบื่อแล้วเพราะส่วน มตลอดชีวิตแล้วอยากตลกบ้างใช่ใช่ใช่แต่แต่ความสวยก็ก็เยอะอยู่ก็เลยแบบเออเอาตลกมากบหน่อยก็ได้เลยไปิดไหมว่าควรเคยคนี้ก็ชอบแบบสวยชอบตลกง่ายๆเลยเขาชอบฉันชอบทอย่างนี้เป็นเราถูกต้องถ้าเขาชอบเธอแล้วหมายทึงวันนี้เธอต้องยังต้องหึงเขาอยู่มันเป็นคอนเทนต์หรอคอนเทนต์เราไม่ใช่คนที่หึง ก่อนแล้วนี่ถืออาหารแล้วล่าสุดเราไปถืออะไรเขาถืออาพารดีดเพมลงไม้ลงมือเรียกเขามาสัมภาษณ์ไหมเขารู้มาไม่ได้จริงแล้วอ่ะจริงๆแล้วอ่ะทำคำตอบคำถามเนี้ยควรจะให้เขาตอบว่าทําไมถึงต้องโดนเขาตบถึงโดนเราตบเขาต้องเป็นคนตอบเพราะว่าเพราะเขาเป็นคนเขีคอนเทนต์อันนั้เป็นคอนเทนต์หรอคอนเทนต์เขาหรอไม่ได้ตบจริงหรออ๋อแต่ตบจริง ไม่ใช่แต่มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์จริงไม่ใช่เหตุการณ์จริงนม่ก็ไม่ได้แบบอะไระแต่คือทุกครั้งที่เขาจะกินข้าวเนี่ยเออขาต้องชมอาหารก่อนอสวยจังแเ้าก็แบบสวยจังมองหน้าเราเออว่าเราจะมีแฮกอะไรไหมเขาก็รอคอยเขาอยากให้เราแสดงความหึงใดๆหรือเปล่าโอโไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าจังหวะหึงเราคงเป็นคนหน้าหักมากๆเขาก็เลยอยากให้เราหึงด้วยกัน เสองเทค่ะเทคแรกอ่ะเขาบอกว่าตีเบาๆอ๋อกเขาบอกให้ตีเหมือนแบบตีหัวเลยอ่ะตบหัวแล้วก็แบบเหมือนเจออะไรเงี้ยโอก็แบบตบไปแต่เขาบอกเบาเพราะเราแค่แบบเนี้ยตะกิดเขาบอกเพี้ยงได้แบบเสียงดังแปะเลยอ่ะให้แบบเข้ากล้องเลยโบเพี้ยงจริงเหรอดีใจเราก็ไม่อยากทพามาแฟนเราไม่อยากให้เขาเจ็๊มือเราเจ็บแมเนี่ยทกพามาเราแหนเออ เรารู้ใช่เราไม่เราก็รู้รู้สึกรู้สึกแหละว่าเขาเป็นพี่เป็นพี่เราอะไรเงี้ยเราก็แบบอ่ะเขาก็สั่งเรามาเราก็เลยต้องทําให้เต็มที่อะไรเงี้ยเราก็เกรงใจวันนั้นได้ข่าวว่าหลั่งจะถ่ายคลิปแล้วไปคือโบหันไปร้องไห้หรือเพราะว่าลำไม่ได้กับการแบบแปลรสนิจใช่ใช่แบบหันไปร้องไห้แบบเออแล้วเขาช่วยซับเงินปลาไหมคะพอหันไปร้องไห้เขาเขาก็เขาว่ามันไม่เริ่มไปไกลแล้ว เรื่องราวเริ่มไม่แต่งในทานแล้วบ๊ะไม่เสร็จแล้วไป็นแต่งตบอ่ะวันนี้อ่ะคือฝังแกลเซนแบบมือที่หักไปข้างหลังไม่เจอเลยวันนี้เออจังหวะที่ยั้งมือที่ใส่สุดแรงใส่สุดแรงของปากังไม่จบเลยเออเออมันก็ไม่แรงแต่พี่เล็กบอกว่าผัวผู้ชายอ่ะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบถ้าตบตรงเนี้ยมันจะดังบ็อกบ็อกเออเขาบอกว่าถ้าเธอตบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตบแล้วดังบ็อกเลยแล้วก็มีตรงเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยบ็อก อย่างเงี้ยบล็อกบลกก็เลยอ๋อตรงนี้อ๋อโอเคมันก็เลยเบล็อกตาภาพทีออ่ไม่ได้เป็นนั้นไป <laughs> ใช่แต่คนก็แบบมาเขาก็พี่พี่ที่แม่สั่งมีมีราม่าแบบคนไม่พอใจที่แบบทำอ,อ,อะไรเงี้ยพราแบบเหมือนไม่รู้กาลเทศะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ต้องคิดว่าคนเป็นแฟนกันมันต้องมีคาว่ากาลเทศะอยู่ออใช่ไหมมันก็มีประมาณนึงแต่ถ้าเขาสั่งเราอะถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่ทพว่างอนเรานะ ถ้าง,งั้นไปถัมมาเล็กนะคะไปถามยยเขาที้ว่ามันไม่ได้ไม่ใช่เหอนการ์ดเล่นเห็นเล่นๆใชจ่จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้อยากให้พี่เล็กตัดคลิปเบื้องหลังด้ายเขาหัวเราะสะใจโอ้โหนี่เอ็ะไปห,หนูเป็นผู้ถูกกระทำแล้วอีกแล้วอีก